มือปราบสัมภเวสี สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณหรอยเป็นเพราะอะไร แล้วจะมีใครที่จะช่วยครอบครัวของพี่ตุ่มได้ไหม ไปติดตามชมกันต่อนะครับ
คุณยายกลัวไหมคะ
กลัวที่ กลัวที่สุดก็คือแก แกวิ่งรอบบ้านเนี่ยแกก็เข้าไปยายกลัว อืมแกวิ่งแกไปไม่หยุด อืม
อืม
แกบอกว่าแกจะไปหามีดอืมไปหามีดหาขวานมาฟันยายเลยยายก็พาหลานเข้าห้อง อืม
อืมก็หนีเข้าห้อง
เข้าห้องยายก็ล็อกประตูอืมแกก็เดินง่วงง่างเดินหายายก็ปิดประตูห้องเนาะไอ้ยายก็กลัวยายก็ไม่ออกมาเนาะยายก็หลบอยู่ในห้องแกก็เคาะประตูใหญ่เลยอืมตีตึงตึงอืม ออกมาออกมาเดี๋ยวนี้ อยู่ไหนกูรู้ว่ามึงอยู่ไหนว่าสันอืมวันนี้แกไม่เรียกเลยเรียกกูเลย
เขาจะทำร้ายคุณยายเหรอคะ
มา ก็ไม่รู้เขาจะทำหรือไม่ทำตอนนี้ไม่
อืมก็คือไม่รู้ว่าเขาทำอะไรแล้วตอนนั้นเขาดู
เขาเขาดูไม่เหมือนไม่เหมือนตา
อืม
มันไม่รู้เป็นอะไรอยู่ในตัวแกนะ
แล้วต่อมาแกก็มีอาการแบบผิดปกติมากอ่ะ
ยังไงอะพี่
แกไปนั่งเวลาพี่นอนหลับอ่ะ ที่แรกพี่ไม่รู้นะ อ่าพี่ว่า คนนอนหลับเนาะเที่ยงคืนค่อนคืนมันอยากนอนใช่ไหม มันก็นอนหลับดีอ่ะ แต่จู่ๆพ่อพี่มานั่งยองๆอยู่หน้าข้างพี่อ่ะแล้วแกมาเอามือบีบจมูกอะแล้วก็เป่าจากหัวจดตีนเลยเป่าอยู่งั้นอ่ะเป็นชั่วโมง
อืม
พี่ว่าแล้วลมอะไรมันแผ่วๆอะไรประมาณเนี้ย ให้เราก็สะดุ้งตื่นใช่ไหม สะดุ้งตื่นปุ๊บพ่อแกก็นั่งยองๆใส่เราอะเราก็เหลอไปเลยว่าพ่อทำอะไรอย่างนี้น่ะหนูตกใจนะหนูกลัวนะอะไรประมาณเนี้ย
อืม
เวลาผ่านไปได้ไม่กี่คืน คุณหรอยกลับมีพฤติกรรมที่น่ากลัวเพิ่มมากขึ้น เมื่อเขาเริ่มเดินเข้ามานั่งข้างๆพี่ตุ่มตอนหลับ เขาได้ใช้มือบีบจมูก แล้วท่องอะไรบางอย่าง เป่าไปทั่วตัวของเธอ ทำให้เธอตกใจตื่นและต้องหวาดกลัวกับสิ่งที่พ่อของเธอทำ
คราวนี้
คืนนึงนี่กี่รอบอะพี่ที่มานั่งเป่ามนต์ใส่เรา
โอ้ยแกเดินไปทีไรแกก็มานั่งยองๆใส่พี่หกรอบก็คือหกรอบ
อืม
มันจะเป็นอย่างนี้เป็นอาทิตย์เลย หลังจากนั้นมา อพอพี่พี่ก็ดุแกเนาะจะทำทำไมอะไรประมาณเนี้ยพี่พี่กลัว พี่ก็ดุแก ดุแกแกก็เริ่มเปลี่ยนไปคราวนี้นะ แกเริ่มเปลี่ยนไปหลังจากที่ว่า อ่ามานั่งเป่าคาถาใส่เราแล้วเนาะแกจะนอนมองพี่คราวนี้นะจะมองแบบนอนยิ้มตาหวานใส่ไม่กระพริบตานะ อืม นั่นแหละ
อืม
แกจะนอนอย่างเงี้ยพี่ก็นึกว่าเอ๊ะทำไมพ่อแกมองพี่แบบตาหวานเหมือน เหมือนหนุ่มๆอ่ะจีบสาวอ่ะ
อืม
เออตาหวานเยิ้มเลย พี่นึกว่าแกนอนหลับคราวนี้ พี่ก็แกล้งหลับมั่ง
อืม
พอพี่แกล้งหลับปุ๊บแกก็หันมามองพี่อีกก็มายิ้มอยู่อย่างนั้นแหละ
แล้ว มันมีอาการอะไรยังไงต่ออีกคะพี่
แล้วตอนเช้าตอนเช้าทุกเช้าหลังจากประมาณสองอาทิตย์เข้าสามอาทิตย์มั่งที่ว่าพี่เขาเขาจำได้นะ แกจะเริ่มแบบว่ากินข้าวเนี่ย กับข้าวสองจานถ้าเอาให้แกนะมันต้องมีผลไม้อยู่จานหนึ่งกับข้าวจานหนึ่ง
อือฮึ คือแกเป็นคนบอกเลยอะค่ะพี่
ไม่แบบว่าแกชอบกินของหวานไม่รู้ช่วงนี้แกชอบกินของหวานอย่างเช่นลอดช่องแกจะกินตลอด
อืม ปกติแกเป็นคนกินไหมคะพี่ของหวานอืมคือเมื่อก่อนไม่เคยกินเลย
ไม่กิน ไม่กิน ไม่กินแล้วกินของนิดหน่อยแกก็พอแล้วกับข้าวเนี่ยสามอย่างนะ ทุกอย่างแกจะใช้ชนกันหมด พอวางชนกันปุ๊บแกจะถือจานข้าวขึ้นมายกใส่หัวอย่างเงี้ย
อืม
อ่าแกจะยกใส่หัวแล้วแกจะพูดอะไรของแกเราก็ไม่รู้เนาะ
แล้วพี่เคยถามแกไหมว่าทำไมแกต้องทำแบบนี้ด้วย
ถามถามแต่แกบอกว่า มีคนสั่งให้แกทำ อืม มีคนสั่งให้แกทำแกบอกว่าอย่างนี้
แกบอกไหมว่าใครอะพี่
แกบอกว่ามีผู้หญิงโอ้ยพี่ขนลุกอะแกบอกว่ามีผู้หญิงบอกให้แกทำอืม
อืมแกบอกลักษณะผู้หญิงไหมคะว่าเป็นยังไง
ไม่บอกแต่แกบอกว่าสวย
จากที่คุณหรอยเป็นคนกินข้าวน้อยแต่พักหลัง กลับเริ่มกินมากขึ้นหลายเท่า เขาชอบนำจานกับข้าวมาวางชนกัน แล้วยกจานข้าวขึ้นเหนือศีรษะ พร้อมกับท่องอะไรบางอย่าง แต่พอพี่ตุ่มถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้ เขากลับบอกว่า เขาไม่ได้อยากทำแต่เป็นเพราะผู้หญิงคนหนึ่งบังคับให้เขาทำ
พ่อไม่ดีขึ้นแล้วพี่ได้แบบไปเชิญ ใครมาทำอะไรอีกไหมคะพี่
ก็มีค่ะเป็นคนทรงผู้ชาย
มีคนแนะนำไปหรือว่า
มีคนแนะนำไปค่ะ
อ๋อ
คราวนี้นะก็พากันทำเลี้ยงแกเขาก็มาทำพิธีให้นะ
ทำยังไงบ้างคะพี่ตอนนั้น
เขาก็พาลงไปเลี้ยงแล้วเขาก็สวดพอเลี้ยงเสร็จ
อืม
แกก็กลับบ้านก็ไปส่งเขาที่บ้านแล้วตอนกลางคืนก็ไปรับเขามาอีก
ไปรับมาทำไมอีกคะพี่
ไปรับไปรับมาทำบายสีค่ะทำตอนกลางคืนเขาบอกว่าทำตอนกลางคืน
อ๋อคือเลี้ยงเช้าแล้วบายสีทำตอนกลางคืน
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ แต่ พอเขาเริ่มจะทำพิธีปุ๊บ พ่อพี่แกไม่ยอมแล้ว พอแกเห็นผู้ชายสองคนนี้เดินเข้ามาบ้านปุ๊บแกเดินหนีเลย แกไม่ให้ทำพิธี อืมคราวนี้พี่ก็ไปหลอกล่อแกเข้ามาบอกว่าพ่อไปเถอะพอพ่อพี่ พ่อพี่อ่อนใจเนาะบอกว่าโอ๊ยพ่อพี่โกหกนะบอกหนูปวดท้องหนูอยากเข้าห้องน้ำพ่อไปกับหนูหน่อยแกก็เดินมากับพี่พอเดินเข้ามาในบ้านปุ๊บเขาพากันจับแข้งจับขาแกนะนอนหงายนะ
อืม
เขาก็ทำเอาข้าวมาปั้นใส่นะเอาข้าวกับไข่อะค่ะ
มากลิ้ง
มาปั้นคากลิ้งกลิ้งตามตัวนะ
อืม
กลิ้งตามแกก็ร้องแกก็แม่แกก็ไม่ให้เขาทำแก
คือร้องแบบ ร้องไม่ให้ทำแต่ไม่ได้ร้องเจ็บอืม
ร้องไม่ให้ทำร้องไม่ให้ทำแกบอกจะมามาทำไมกูกูตัวคนเดียวพวกมึงต้องเป็นสิบยี่สิบคนมึงจะมาทำอะไรกูแกก็ว่าอย่างนี้เนาะ
อืม
คราวนี้แกก็ฟึดออกมาได้แกก็ไล่เตะสองคนนะ
พอตกกลางคืนคุณหรอยกลับมีอาการแปลกๆไม่ยอมให้ร่างทรงทำพิธี ทุกคนจึงต้องมาช่วยกันจับแขนขาของเขาแล้วให้ร่างทรงใช้ข้าวเหนียวปั้นถูไปตามตัว เขาดิ้นทุรนทุรายแล้วร้องโวยวายอย่างรุนแรง จนกระทั่งสะบัดหลุดออกมาได้แล้ววิ่งทำร้ายร่างทรงด้วยความโกรธแค้น
อ๋อ คราวนี้นะพี่ก็เลยลากแกออกไปข้างนอกเพราะว่าแก แกแค้นสองคนนี้มาก
อืม
อ่าแกแค้นสองคนนี้มากคราวนี้พี่ก็เลยเอาแกออกไปข้างนอกแล้วให้ลูกชายพี่นี่เอาสองคนนี้ไปส่งบ้าน
ก็คือพิธียังไม่เสร็จเลย
ไม่เสร็จค่ะไม่เสร็จ คราวนี้พอตกเช้าปุ๊บแกก็ไม่นอนอีกนะ แกก็เปลี่ยนเป็นคนใหม่อีก
ยังไงคะ
คืนใหม่ของของวันรุ่งเช้าใช่ไหมตกคืนคืนใหม่มา แกเดินของแกรอบบ้านต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไม่เคยนอนค่ะไม่เคยนอนกลางคืนกลางวันก็ไม่นอน
เดินทำอะไรคะพี่เดินเฉย
เดินแล้วแกก็ไปฉี่นะ ฉี่หยดสี่มุมนะ สี่มุมของบ้านนะคะ
ๆคือแกฉี่ในบ้านเลยเหรอคะพี่
ไม่นอกบ้านเนี่ยค่ะแกจะเดินนอกบ้าน
อ๋อเดินข้างนอก
ฉี่ตรงนี้หยดหนึ่ง แล้วก็ อั้นไว้แล้วก็มาฉี่ตรงนี้หยดหนึ่งอั้นไว้แล้วฉี่ตรงนี้หยดหนึ่งแล้วฉี่ตรงนี้หยดหนึ่งอยู่อย่างนั้นน่ะ
ก็คือหลังหลังจากที่ที่บายสีไม่สำเร็จ
ใช่ค่ะใช่
พี่ได้ทำ ไปไหนทำอะไรต่อ
ก็ไปต่อค่ะ
ไปทำอะไรต่อ
อ่ามีผู้หญิงคนนึง ญาติของพี่นี่แหละเขาแนะนำให้ อ่าเขารู้จักผู้หญิงทรงเหมือนกันนะเขาก็มาดูให้ ค่ะเขาก็บอกว่าเจ้าที่บ้านพี่แรง อืม
อืมก็เป็นเรื่องเจ้าที่ไปอีก
ค่ะใช่ เขาบอกว่าเจ้าที่บ้านพี่แรงนะต้องให้ทำ ต้องให้เชิญเขาดีๆแล้วจะรวยอะไรเขาก็บอกไปอย่างเงี้ย
ทำอะไรบ้างคะพี่ตอนนั้น
ทำของหวานของคาวกลางแจ้งอะค่ะ ของหวานของคาวกลางแจ้งอย่างละเก้าอย่าง อืมผลไม้อะไรอย่างเงี้ย คราวนี้ เขาก็ เออเขาก็ทำเทียนนะทำเทียน แล้วก็มีขันน้ำใหญ่ๆให้พ่อพี่นั่งเอาเท้าจุ่มในขันนะ แล้วก็เขาก็ใช้เทียนไล่
อืมเหมือนกลิ้งไปอีก
ไล่ตามตัวค่ะไล่ตามตัวพ่อ อืม คราวนี้พ่อแกก็นั่งเคลิ้มแบบแกคงสบายหรืออะไรก็ไม่รู้แหละพี่ก็นึกว่า เออแกก็เหมือนคนนั่งหลับนะ แกคงจะดีอ่ะ
ทำไมถึงยังตัดสินใจ ไปหาหมอปลาอีก
แต่ก็ไม่หาย
ก็คือไม่หายขาด
ก็ไม่หายค่ะแกก็ยังให้หมาเลียปากก็ยัง
อืม
วันพระทุกวันพระแกจะช็อกแกจะนอนแบบหลับไม่รู้เรื่องเลยเราก็รู้ว่าพ่อคงไม่หายแล้วแหละ
ไปหาหมอปลาได้ยังไงคะตอนก็คือหลังจากตรงนี้ไปปุ๊บเสร็จแล้วก็
ปล่อย ปล่อยไว้อีกประมาณครึ่งเดือน
อ่า
อ่าพี่ก็ลูกชายพี่มันก็ดูรายการมือปราบสัมภเวสี แกอ่ามันก็เลยแบบ แม่แม่ดูมือปราบสัมภเวสีดิแล้วแม่ต้องดูให้จบทุกตอนนะ อ่า
อืม
พี่ก็เลย search ดูในอินเทอร์เน็ตเลยพี่ก็ดู YouTube อะค่ะดูตลอดพอพี่ลงมาวันที่ยี่สิบเดือนกันยาเดือนกันยายนปุ๊บ พี่เริ่มแบบทำธุระเสร็จก็พากันไปหาหมอปลาเลย
พาคุณพ่อไปด้วยหรือเปล่าคะไปด้วยตอนที่ไปหาหมอปลาคุณพ่อเขามีอาการอยู่ไหมคะพี่
ไปค่ะ แกแบบอาการแกเหนื่อยนะพอแกไปถึงบ้านหมอปลาปุ๊บแกตกใจเลยแกบอกว่า เฮ้ยมาถึงตรงนี้ได้ไงอะทำไมคนมันเยอะจังต้องพาพ่อรักษานะ แกพูดอย่างนี้จริงๆนะ
คือแกพูดเองเลยอะค่ะ
ค่ะใช่ พ่อจะรักษาที่นี่แกบอกว่าอย่างนี้
ลุกไหมอะ สุดๆเลย กำปะลองกำ ลองกำลองกำกำลองกำ กำอีก แบแบ กำ กำได้แค่นี้ อ่ะเคยเคยเคยเดินมาลองเดินมาลองเดินมา ก็คือ มันเดินลำบากไหม มัน มีกำลังไหมไม่มี
พอขึ้นไปหาหมอปลาปุ๊บหมอปลาแกก็ทักบอกว่าบ้านพี่เนี่ยต้องทำอืมเดี๋ยวหมอจะไปทำให้
อ่ะพี่ นายตะเคียนที่ว่าพ่อพี่ไปรับมาบูชา ท่อนตะเคียนท่อนนะ
ค่ะ ท่อนท่อนนี้ค่ะ
คือท่อนเนี้ยที่ว่ารับมา
ค่ะ
บูชาและพี่ก็มาตั้งหลงตั้งศาลไว้
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วแกไปเอามาจากตรงไหน
แกมาจากข้างล่าง
ถ้าอย่างนั้นอ่ะพี่พาผมไป
ค่ะ
ดูตรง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 นั้นก่อน
ค่ะ
พอมือปราบสัมภเวสีของเรามาถึงบ้าน
ก็คือท่อนตะเคียนท่อนที่ท่อนนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ได้ให้พี่ตุ่ม
คือท่อนนี้แกเอามาไว้เผาถ่านแล้ว
พาไปดูจุดที่พ่อของเธอไปเจอไม้
เอา
แกตั้งใจจะมาเผาถ่านนะคะเนี่ย
ตะเคียนครับ ระหว่างที่เดิน
เอาแล้วทำไมถึงไม่เผาแล้ว
พี่ตุ่มก็ได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับครอบครัว
ก็แกป่วยก่อน
อ๋อพอเอาท่อน
ของเธอให้หมอปลาฟังไปด้วยครับ
ตะเคียนมาไว้ในบ้านปั๊บ แกก็เริ่มป่วยเลย
ค่ะได้วันที่สามพอเริ่มเอามาเข้าไว้วันที่สามแกก็เริ่มป่วยเลย
แล้วรู้ไหมว่าตอนนั้นมันเป็นท่อนตะเคียนนะแกรู้ไหม
แกรู้ค่ะแกรู้แต่แกจะเอา
อันนั้นทำไมทำไมถึงต้องต้องตั้งศาลล่ะ
มันก็ยัง อ่าเอามาไว้ที่แรกเลยถูกหวย อืมเขาก็บอกหวยถูกนะ
ใครใครเป็นคนบอกหวยนะ
พ่อ
อ๋อคือเขามาแฝงตัวพ่อ
ใช่ค่ะเขาบอก
แล้ว แล้วเขามาบอกว่า
เขามาบอกหวย อ่าเขาก็บอกถูกตรงๆอะค่ะก็ถูกกัน
กี่กี่งวด
งวดเดียว
หรือหลังจากนั้นนะ
อ่าเขา
กินเรียบ
กินเรียบใช่ค่ะใช่หลังจากที่ถูกหวยแล้วก็ชาวบ้านเขาอ่าเขาพากันบริจาคเงินมาก็เลยมาทำ ทำตรงเนี้ยขึ้นมาค่ะทำตรงศาลเนี้ยขึ้นมา
อ๋อ
อืม พอดีเขาถูกหวยเขาก็เลยซื้อชุดมา มาไว้ให้ เนี่ยค่ะท่อนที่ ท่อนที่ยึดยึดเครื่อง
เออผมเข้าไปไม่แย่หรอวะ ผมเข้าไปไม่แย่หรอ โอ้
พอถึงบ่อน้ำหมอปลาก็ได้พบกับไม้ตะเคียนอีกครึ่งหนึ่งที่ถูกตัดแบ่งไว้ และเริ่มสัมผัสอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ทันที เขาจึงได้เอามือไปสัมผัสกับไม้ตะเคียนโดยตรง จนทำให้หมอปลาอาเจียนออกมาทันทีครับ
โอเคโอเคทำไมอยากออกทรมาน
หมอปลา รู้สึกถึงอะไร จึงทำให้เขาต้องใช้มือไปสัมผัสกับไม้ตะเคียนโดยตรงกันแน่ ช่วงหน้าห้ามพลาด สำหรับคุณผู้ชมที่พบกับเรื่องราวลึกลับหรือเชื่อว่าถูกคุกคามจากฝีมือของภูตผีสิ่งเหนือธรรมชาติรายการมือปราบสัมภเวสีอาจจะเป็นอีกทางเลือกที่ช่วยคุณได้สามารถติดต่อรายการได้ตามช่องทางต่อไปนี้เลยครับ มือปราบสัมภเวสี